ธรรมะธรรมศาส์ธรรมศาสรรคือธรรมะเนาะสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกท่านยินดีต้อนรับไปเที่ยวชมธรรมศาสเมืองแขวงหลวงน้ำทาเมืองลาแขวงหลวงน้ำทาอันนี้น้ำหาซึ่งเป็นน้ำที่าพระเจ้าสิงคําำเคยปริสฐานอยู่น้ำแห่งนี้เนาะ และน้ำแห่งนี้ก็เป็นเมื่อก่อนจะเป็นน้ำที่ใหญ่ที่สุดในเขตเมืองลาแขวงลงนะ้ำแขวงอุดมไซจะนอขอโทษหลายๆพอนพี่น้องขอโทษหลายอันนี้คือน้ำ้าแขวงอุดมไซอยู่เมืองลาซึ่งอยู่ใกล้กับวัดพระเจ้าสิงค์คำเมื่อก่อนก่อนพระเจ้าสิงค์คำจะประดิษฐ์อยู่วัดพระเจ้าสิงค์คำปัจจุบันนี้เพิ่นได้มาประดิษฐสถานเพิ่นได้มาอยู่น้ำนี้เนาะอันนี้คือธรรมศาสตร์แถวบริเวณแคมน้ำหาที่อยู่ใกล้กับวัดพระเจ้าสิงค์คำ อยูเมืองลาเป็นเมืองหนึ่งที่ว่ามีธรรมชาติเขียวสดงดงามเนะถ้าไปช่วงฤดูฝนโดยเฉพาะยามนี้หนาอยยามเห็นในเห็นหน้านทงนาเขียวงามอุมทุ่มเลยเนะถ้าผู้ใดไปช่งนี้ถือว่าเห็นจะเห็นภาพบรรยากาศสวยสดงดงามเลยเป็นภาพสีเขียวธรมรมชาติทีมงานพวกเราได้เดินทางลงไปเบงบอนที่ว่าเพิ่นเพิ่นไปค้นพบพระเจ้าสิงคําำหน่อแล้วก็บนแห่งนี้จะมี น้ำหาเมื่อก่อนพูนบอกว่าน้ำนี่จะใหญ่ขนาดลึกขนาดเดี๋ยวว่าเดี๋ยวนี้น้ำก็แห้งเราถึงแม้ว่าเราดูฝนน้ำก็ยังแห้งอยู่ฉะนั้นกะข้ามไปข้ามมาได้เนาะมื่อก่อนนี่น้ำีนลึกขนาดจะเข้าไปก็รู้ท่วมหัวมดแหละและในแห้งนี้จะมีบอน้ำอุ่นนเนาะดูทั้งหลังจะมีเป็นน้ำอุ่นบอน้ำอุ่นแต่ว่าเดี๋ยวนี้น้ำก็บอุ่นแล้ว เดนี่แถวนี้ได้กลายเป็นรีสอร์ทได้กลายเป็นรีสอร์ทแห่งหนึ่งของเมืองลาสึ่งเป็นถ้าผู้ใดจะไปสมบัติเจ้าสิงค้ำก็สามารถมาพักรีสอร์ทอยู่นี้ได้เนาะเพราะว่านี่เนาะบรรยากาศธรรมชาตาิแต่ก็ปัจจุบันนี้เพิ่นได้ปิดโชว์ข่าวเนื่องจากว่าโควิดก็เลยบัได้เปิดพวกห้องว่าจะไปใช้บริการบริปิดก็เลยบริได้ใช้บริการก็ต้องได้เดินทางต่อไปวันใหม่อยู่จะมีขวด ัวเล็กเนาะขัวเล็กข้ามจากฝั่งน้ำอีกทางหนึ่งไปอีกฝั่งหนึ่งซึ่งเป็นข้ามจากบ้านบ้านดอนเมืองลาไปอีกบ้านหนึ่งเอ้ยไ,ไปอีกมุมหนึ่งที่ว่าสามารถสุมธรรมศาตได้หลากหลายสนิทเนาะต้นไม้นานาพันธุ์และก็มีหอดอสมุนไพรหลากหลายสนิดว่าพันสาวาลชาวเมืองแถวนี้ว่าเนาะพวกเราก็ได้ไปสำรวจพื้นที่เหล่านั้นก็ได้อาศัยนี่แหละไก่เจ้าทีเจ้าทิน ได้นำพานำทางพวกเราไปแต่ว่าเจ้าทินเจ้าทีมันบอกว่าเดี๋ยวนี้ของธรรมชาติของปลาของดงหรือสมุนไพรต่างๆเขาสิไปหาอยู่ในปา่าในท่ามันก็หาย,ยากาเพราวาเฮาบูเมนทุกคนบูเมนวิสาการบูเมนเซียวซานด้านนั้นสมุนไพรด้านของปลาของดงนะ ชาวบ้านก็บอกว่ามันกระหาย,ยากมันอยู่เลึกมันบ่คยมีแล้วขันอยากเห็นนี่ต้องไปสมตลาดนี่เนาะบฮาก็รบริตดใจะตัดสินใจมาแวะตลาดอันนี้คือตลาดจะเป็นวัดอของทุกอย่างจะเป็นออแกนิกซึ่งเป็นชาวบ้านก็จะปลูกมาแล้วก็ชาวบ้านไปหาได้อยู่ตามในปา่าในดงอยู่ใกล้บริเวณแถวใกล้ๆตลาดนี่แหละนลีะ่เนาะเข้าไปตลาดจะมีเกือบว่าทุทุกอันพันแนวนาะสส ที่เป็นของป่าของโดงนอไม้เป็นเห็ดหอมเห็ดเห็ดดำเห็ดแดงเห็ดเหลืองก็มีหลากหลายชนิดเนาะถ้าว่าผู้ใดมักกินเห็ดก็สามารถไปได้เนาะเป็นตลาดสีเขียวซึ่งตลาดอออแกนิกตลาดธรรมชาติท่านเพื่อนมาเห็ดอันนี้ครับเจ้าบุหูสีแต่เราจะเห็นว่ามันเป็นสีอยาออกดำๆหนึ่งแต่เพื่อนบอกว่ามีแต่ช่วงฤดูนี่มีเห็ดอันเนาะสรุปช่วงนี้เดือน เดอนเก้าเดินสิบนี่แหละเดินแปดเดินเก้าเดนสิบนี่จะมีเนาะแต่ช่วงอื่นๆกจ็จะบ่มีแล้วฉะนั้นผู้ใดอยากก็ต้องได้ซื้อกินช่วงนี้โดยเฉพาะเลยกายรดูไปนี่กจ็จะบ่มีเห็ดประเภทนี้แล้วเนเาะเห็ดประเภทนี้สามารถเอามามาทอดก็ได้เรียวมาเห็ดผัดเห็ดเห็ดได้หลากหลายเมน,โนโูสันเพินบอกว่าแซ่บและมีคุณค่าภูนาการอุดมสมบูรณ์อีกประการหนึ่งเห็ดนี้ยังเป็นสาร เออมยังเป็นเป็นยาต้านมะเร็งเป็นยาสนิดหนึ่งที่ว่าขัดสารพิษออกจากลำไส้ได้อยู่สัน้นว่าว่ามาักเพชรกับเพชรอิลีมีมากอันนี้มากแฟนเนาะมากแฟนจะกินส้มผู้ใดมักส้มนี่มักแฟนเลยเนยาะมักแฟนถือว่าส้มหลยวิตามินซีนเต็มเลยเนี่ยตลาดนี้ก็จะเป็น ของปลาของดงดแท้ๆเนาะอันนี้ครับเจ้าห้องว่าแมงกอกแต่บ่ฮู้ว่าพื้นที่อื่นห้องว่าจังได๋อันนี้ตัวหอยหอยน้ําห้วยเนาะหอยมันก็ใหญ่หอยมันก็ใหญ่หอยน้ําห้วย,นะย,ย,ย,วยแต่โบเลยเท่ากับหอยทะเลนะมนันนี่หอยน้ําห้วยว่าซั่นเพิ่นขายอ่ากล่องละกล่องนึง10,000นกรี๊ นอกจากของป้าของดงก็ยังมีเครื่องจักสานอีกหลากหลายชนิดน,นโดยเฉพาะแอบเข้าหรือว่าหมวกหรือว่ากุบนแหไรก็มีเนาะย่ตลาดนีนเนาะซึ่งเป็นผลิตภัณฑ์ของชาวบ้านชุมชนเขตบริเวณใกล้แถวนบ้านดอดเมืองลาแขวนอุดมไสช่วงนี้เกือบว่าทุกๆห้านจะมีเห็ดมีเห็ดหลากหลายชนิดเพราะว่ามันเป็นช่วงฤดูเ็ดก็เลยมีแต่เ็ดนะ ชสาบ้านกับ่วงเห็ดก็จะได้กินแต่เห็ดปีหนึ่งก็เธอเดียวถ้าจะกินอีกต้องรอท่าปีหน้าเพรา,ามันออกจากธรมรมชาติบางทีปีหน้าก็บริเนใจว่าจะได้กินอีกบ่ขอข้าพเจ้าก็ย่างไปยังมาบริสื้ออย่างแต่ว่ามาสะดุดอยู่ทีเมตู้น่่นเมตูน้นี่อายุเพิ่นบอกว่า83ปี83ปีหนึ่งปีขายมักกอขายมักกอ ขายมะกอชิงมะกอเพิ่นได้ใจออกมาหมดแล้วเนาะพร้อมกินแล้วเนาะข้าพาาเจ้าก็คิดอยากซอยเมตุนี่กับโบฮว่าเสียจังไดก็เลยซื้อขับซื้อมะกอที่ว่าเป็นขายในหมดเลยพอดีทั้งหมดนี่เพิ่นบอกว่าทั้งหมดนี่เนาะทั้งหมดนี่ที่ข้าพเจ้าจับอยู่นี่เพิ่นบอกว่าสาวพันกีบสองหมื่นกีบฉันข้าพเจ้าก็เลยจัดกับซื้อทั้งหมดสองหมื่นกีบให้เพิ่นในสิริวสาวพันกีบเนี่ยเนาะ จริงก็กล่องน้อยๆหนึงน่งเนาะกล่องน้อยๆหนึ่งแต่ว่าเป็นมัก,กอที่หาหาได้ยากหลายมันบ่่อยมีแล้วเนาะต้องเข้าไปในปลาดงตึ๊บจึงจะพบมักกอรประเภทนี้เนาะแต่มากน,นมันนี่บ่เห็นเราเพิ่นได้แกะทิงหมดแล้วเนาะตอนนี้เพิ่นแกะแต่ในมันข้าพเจ้าสชคดีบ่ต้องได้ไปถูกเอาเนาะปกติต้องถูกกินยากขนาดอันนี้มีแต่ในก็สามารถกินได้เลยมันจะมันๆหนึง จ้าเนาะนี่คือตลาดชุมชนสีเขียวเป็นตลาดชุมชนสีเขียวคือเป็นอีกหนึ่งทีว่าให้ชาวบ,บ้านมีบอนออกผลิตบอนจำหน่ายสินค้าเนาะพวกเขากำลังจากออกจากตลาดก็ได้ของอยู่ของกินมาเต็มคันรถเลยเนี่ยทุกคนกินโมเสกสุบเสามัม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 ,ม,มทุกแชทุกคนทุกเจตทุกมกุมกินแบบอืดหิวมาได้ใส่ของปลาของดองผู้ใดกก็มัก ก็บริเนียใจเพื่อนบอกว่าออร์แกนิกก็ออร์แกนิกก็กินทำเพืนเนอ่อนาะจะเดินทางไปสนามบินจะกลับจากอุดมไักลับมาฮอดนครหลวงเวียงจันทร์เรียบร้อยเนาะขึ้นยนต์ขึ้นยนต์นนจะกลับนครหลวงเวียงจันทร์กำลังเดินทางอุดมไัเวียงจันทร์เนาะเป็นเวลาห้าหกมื้ออยู่อุดมไับริเนี้ได้เวลากลับเา่สู่นครหลวงเวียงจันทร์บ้าน กับบ้านกับสองโอ้พอยพี่น้องเมื่อยหลยก็ขอขอบใจที่ว่าทุกท่านที่ได้เข้ามาน,นานากาสระก็จังใดก็ขอให้กด subscribe เพื่อเป็นกาลังใจให้แก่ข้าพเจ้าและทีมงานในเรือถ้าว่ากด subscribe แล้วก็คอมเมนต์ให้ข้าพเจ้าได้รับราบพระภู้์เนาะหลังจากนั้นข้าพเจ้าก็จะเข้าไปกด subscribe แล้วก็ไปไปติดตามของบุกท่านในซองของพุกท่านไปยามบ้านของบุกท่านเนาะ นี่สายการบินลาวอาร์ทีแอบินาจากอุดมไซเวียงจันทร์ใช้เวลา45นาทีหรือว่า50นาทีนี่หละเนาะยนนี่ก็ได้ประมาณจุได้ประมาณ70คนเนี่ย70คนอาร์ทีแอ70คนก็เออก็พอดีขี่มันเส้นทางบกค่อยสะดวกปันไหนนั่งยนก็นจนเมาจนยากน,นั่นเองเลยแ้วพออากาศบอดีแดดมื่อนี้นะฟ้าคึมฝนกำลังชิตกก็ เสียวๆอยู่ตอนนี้ลงหอดนคนกะอลงอิงจันวะเดินทางจากขี่แท็กซี่กลับบ้านก็ขอขอบใจทุกท่านที่ได้เข้ามาเวะอีกเทื่นนึงเนาะขอขอบใจก็บังว่าทุกท่านจะติดตามในคลิปต่อไปขอขอบใจเด้อนา,นาสละก็ขอขอบใจ